สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของพี่เมย์นะคะ พี่เมย์ Tarot Love Story ค่ะ วันนี้นะคะกับหัวข้อนี้นะคะ เรามาดูซิว่าใครจะเป็นคนที่เข้ามามอบความรัก ความชัดเจน ความรักและชีวิตรักที่แสนโรแมนติกให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เรามาดูกันซิคะว่าเขาคนนั้นเป็นใคร และสถานการณ์ความรักที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นมาอย่างไรนะคะ ชีวิตรักของคุณ คนที่คุณจะเจอนะคะ เป็นใครกันเอ่ย คนที่จะมามอบความรักความมั่นคงให้นั้นเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ไพ่ Romance Angel ก่อนเลย ไพ่ Romance Angel ก่อนเลยนะคะ เรามาดูกันว่า ความรัก คนรัก สถานการณ์ความรักที่คุณจะเจอ คนที่จะมอบความรักให้คุณเร็วๆนี้ จะเป็นอย่างไร ไพ่ Romance Angel ค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับความรัก หรือคนที่จะเข้ามามอบความรักให้คนที่ดูคลิปนี้อยู่ Pay attention to the red flag นะคะ ไพ่ออกมาบอกนะคะว่าคนที่จะมาเข้ามามอบความรักให้คุณเนี่ย คุณจะต้องดูด้วยแหละ ต้องพิจารณากันยาวๆสักนิดหนึ่งนะคะ ต้องให้ชัดเจนให้มั่นใจนะคะ ดูซิว่ามันมีสัญญาณอะไรบอกไหม เราจะต้องใช้เวลาคบหาแล้วก็เรียนรู้ทำความเข้าใจกันก่อนนั่นเองนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปค่ะว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรคะ Engagement นะคะ จะบอกเลยว่าคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสเป็นความรักความผูกพันถึงขั้นมั่นหมายนะคะ มั่นหมายกันไว้แล้วก็จริงจังเลยทีเดียวนะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ มาดูค่ะไพ่ใบต่อไปนะคะ บอกว่าอย่างไรเอ่ย บอกว่า forgiving and learning มันอาจจะเป็นคนที่เขาเคยประสบกับเรื่องราวอะไรที่ผ่านมาในชีวิต หรือก่อนที่คุณจะเจอเขาคนนี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวความผิดหวังในเรื่องของความรักที่ผ่านมาก่อนที่จะเจอเขา แต่คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ ให้มันผ่านพ้นไป แล้วก็เตรียมพลังงานตัวเองให้พร้อมกับการที่จะรับความรักอันมั่นคง ความรักอันแสนโรแมนติกที่จะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือทางเขาเองนะคะ อาจจะสลับกันได้ ไพ่อาจจะสลับกันได้ ก็คืออาจจะเป็นคนที่เจอความรักที่เป็น toxic มา เพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่จะต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยกับเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วคุณทั้งสองคนนะคะ ก็จะมาเจอกัน นั่นอีกความหมายหนึ่งของไพ่อีกนัยหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูอีกใบหนึ่งบอกว่าอะไรคะ Calling in your soulmate นะคะ คนที่คุณพบ คนที่คุณเจอ คนที่คุณจะ คนที่จะเข้ามารักคุณเนี้ย อาจจะเป็นคนที่คุณร้องขอ อธิษฐานขอ หรือเขาคนนั้นน่ะอธิษฐานร้องขอให้มาเจอคุณ เป็นคำอธิษฐานที่คนสองคนอธิษฐานแล้วมาเจอกัน เพราะว่าในช่วงชีวิตหนึ่งเราอาจจะเจอคู่รักของเราหลายๆคน แล้วอาจจะมีการเลิกลากันไป แต่คนคนนี้ก็คือคนที่คุณอาจจะร้องขอกันมาแต่ชาติปางก่อน มีเขาเรียกว่ามีวาสนาต่อกันแล้วร้องขอกันมา แต่ว่าคุณจะต้องมาชดใช้กรรมกับคนที่เป็นคู่ที่ไม่ ไม่ใช่คู่แท้ของคุณก่อน ก่อนที่มาเจอเขาอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะอย่างไรก็แล้วแต่พี่เมย์เชื่อมั่นนะคะว่าคนทุกคนมีคู่แท้ของตัวเอง ที่จะอยู่กันไปตลอดชีวิต มีคู่เหมือนคนที่ใช่ของเราอะ เราทุกคนมีคนที่ใช่อยู่แล้ว แต่เขาจะมาในเวลาที่ใช่นั่นเองนะคะ นี่คือคนที่คุณร้องขอและเขาร้องขอที่จะมีคุณในชีวิตนะคะ มาดูใบต่อไปค่ะ บ้านพี่เมย์ติดถนนนะ <laughs> ก็จะได้ยินเสียงรถผ่านไปมาด้วยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ Children ค่ะ อาจจะเป็นคนรักในวัยเด็กที่กลับมาเจอกันใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าคนรักคนเก่าที่ห่างกันไป ห่างหายกันไปนะคะ เพื่อที่จะไปเขาเรียกว่าอะไร สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ไปสร้างรากฐานความมั่นคงของตัวเองนะคะ การที่ <coughs> ห่างกันไปแล้วคุณกลับมาเจอกันใหม่ อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยก็ได้ หรืออีกในหนึ่งคุณจะได้พบเจอคนรักที่อายุแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ ที่มีอายุน้อยกว่าหรือมากกว่ากันเยอะๆนั่นเอง เขาเรียกว่ารักต่างวัยนั่นเองนะคะ หรือคนที่เขาเรียกว่าอะไร คนที่มีบุคลิกดีแต่ว่าอายุเยอะแล้วแต่ยังดูอ่อนเยาว์ ยังดูเด็กอยู่เหมือนพี่เมย์เป็นต้น <laughs> เข้าข้างตัวเอง <laughs> ไปซะงั้นค่ะ หรืออีกในหนึ่งไพ่ใบนี้มาบอกว่าเมื่อคุณเจอเขา เมื่อคุณได้รักกับเขา คุณจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นเด็ก รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ สิบสี่ อีกครั้งหรือประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคนที่จะเข้ามานั้นเขามีบุคลิกลักษณะนิสัยใจคออย่างไรนะคะ เรามาดูกันสิคะว่าเขามีลักษณะยังไงคะ คนที่จะเข้ามามอบความรักให้กับแฟนคลับพี่เมย์เนี่ย เขามีลักษณะยัง บินออกมาเลย นี่ค่ะ ไพ่นะคะ เด้งออกมาเลย หล่นออกมาเองนะคะ ไพ่ใบนี้บุคลิกลักษณะของเขา คนคนนี้พี่เมย์บอกเลยว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร มี sixth sense มี sixth sense มีสัมผัสพิเศษ หรือเป็นคนที่ เอ่อ อาจจะเป็นหมอดู อาจจะเป็นคนดูไพ่เหมือนพี่เมย์ อาจจะเป็นคนอ่านไพ่ หรือเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ ที่มีความรู้ มีความรอบรู้ในด้านหลายๆด้าน เป็นคนที่เก่งหลายๆด้านนะคะ เป็นคนที่มีศิลปะนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำอะไรก็ คือเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้ว เขาจะต้องทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรา ถ้าเขาได้ตั้งใจได้ยึดมั่นที่จะทำ เขาจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จให้ได้นั่นเอง ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ความสำเร็จจะต้องอยู่ คือความสำเร็จจะต้องเป็นของเขา นั่นคือคนคนนี้ ไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ เขาสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ นั่นคือบุคลิกลักษณะของเขานะคะ แล้วยังไงอีกคะ มาดูว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติก ชอบการดูแล ชอบที่จะดูแลคนรักของตัวเอง ให้คนรักตัวเองมีความสุข เป็นคนที่สุภาพอ่อนโยน มีจิตใจเมตตานะคะ เป็นคนที่มีเมตตา โอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนนะคะ และบุคลิกของเขา เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนใจเย็นนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีฐานะนะ เพราะว่าอะไรคะ ไพ่ใบนี้ก็คือกษัตริย์ถือถ้วยนะคะ King of Chalice หรือว่า King of Cup นะคะ ใบนี้เป็นคนที่ภูมิฐาน เป็นคนที่มีฐานะมั่นคง พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะให้ความรักนะคะ และเป็นคนสุภาพอ่อนโยนโรแมนติกนะคะ เป็นคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุน้ำก็กรกฎมีนพิจิกนะคะ พิจิกกรกฎมีน กรกฎมีนพิจิก คนธาตุน้ำนะคะ ก็ลองดูนะคะ เขาจะเข้ามามอบความรักความมั่นคงให้คุณ แล้วยังไงอีก หรือเขาจะมีบุค อาจจะมีบุคลิกเป็นคนของคนธาตุดินก็คือมีความรักมั่นคง คนธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกรนะคะ คนคนนี้บอกเลยว่าจริงๆแล้วถึงเขาจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี อบอ้อมอารีมีเมตตา แต่จะบอกว่าเป็นคนที่มีความรักมั่นคงให้คุณ แล้วเป็นคนที่ขี้หวง ขี้หึง ขี้หึงมากๆนะคะ ถ้าได้รักใครแล้วคนคนนั้นจะต้องเป็นของฉันคนเดียว ไม่ยุ่งสุงสิงกับใคร ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับคุณ อยากจะเกาะเก็บกอดเกี่ยวคุณไว้คนเดียวไม่อยากให้ใครมายุ่งไม่อยากให้ใครมาเห็นอะไรประมาณนั้นเลยแล้วบอกว่าคนนี้นะคุณน่ะจะเป็นคนที่แบบแต่งตัววับๆแวมๆไม่ได้เขาจะหวงของเขานะคะเขาจะหวงเขาจะหึงนะคนคนนี้นะคะคนที่จะเข้ามามอบความรักให้คุณเนี่ยบอกเลยว่าเขาเป็นคนขี้หึงมากๆนะคะอะไรนิดอะไรหน่อยนี่เขาก็จะแบบอืมไม่พอใจนะคะแต่ว่าอาจจะไม่แสดงออกด้วยความที่เขาเป็นคนที่อารมณ์ดีมีเมตตานะคะแต่จริงๆแล้วส่วนลึกในใจเขาอะเขาอะเป็นคนขี้หึงมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะกับคนคนนี้ที่เขาจะมามอบความรักให้คุณนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้น มันจะเป็นอย่างไรแล้วเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรไพ่จะบอกอะไรนะคะเรามาดูกันเลย โอ้ ออกมาเนี่ยสามใบอะทุกคนออกมาพร้อมกันเลยนะคะ ถามว่า มันจะ มันจะเป็นไปอย่างไรนะคะบอกเลยว่าคนคนนี้นะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ เกาะติดทุกสถานการณ์กับคุณน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากรู้ทุกความเคลื่อนไหวของคุณเลยนะคะคอยคือเขาอยากจะรู้ทุกความเคลื่อนไหวเขาอยากจะไม่ว่าคุณจะไปไหนมาไหนคุณจะต้องอัปเดตให้เขารู้ตลอดเวลาเลยคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอย่างที่บอกว่าขี้หวงขี้หึงนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ keep in touch อะไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงที่ไหนเขาก็จะรู้สึกเป็นห่วงนะคะอยู่ที่ไหนกับใครยังไงปลอดภัยไหมกินข้าวหรือยังถึงบ้านหรือยังทำงานเป็นไงมั่งคุณมีความสุขหรือเปล่าทุกเรื่องของคุณเขาอยากจะรู้ทั้งหมดนะคะแล้วคนคนนี้นะคะถ้าเข้ามาในชีวิตคุณนะคุณไม่ต้องเดาเลยนะคะเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาชอบคุณแสดงออกอย่างชัดเจนว่ารักคุณนะคะถ้าเขาจะจีบคุณคุณจะรู้ได้เลยว่าเขามาจีบหรือเขาอาจจะถามคุณตรงๆก็ได้เลยว่าคบกันไหมเป็นแฟนกันไหมนะคะคือ เขาประมาณนั้นเลยเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาแล้วจะบอกว่าคนคนนี้นะคะถ้าถ้าเกิดเขาตัดสินใจแล้วเป็นคนที่รักมั่นคงรักจริง แล้วก็ ตัดจบจริง ถ้าได้ตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วคือตัดเลย เป็นคนที่เด็ดขาดมากนะคะเป็นคนที่เด็ดขาดจริงๆนะคะแล้วจะบอกว่ามีความหลงไหลในตัวคุณมากทางด้าน physical ทางด้านร่างกายเขามองว่าคุณเป็นคนที่เซ็กซี่นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่มาดูคลิปนี้เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่เซ็กซี่มีเสน่ห์ทำให้เขารู้สึกฮอต เขาเรียกว่าอะไรทำให้เขารู้สึกมี เขาเรียกอะไรปลุกไฟอารมณ์ของเขาขึ้นมาทำให้เขารู้สึกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งทำให้เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะแล้วทำให้เขารู้สึกมีอารมณ์โรแมนติกที่อยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณนั่นเองนะคะกับคนที่เข้ามาแล้วจะบอกว่าไพ่ใบนี้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะความรักของคุณนะคะกับเขาคนนี้มันจะราบรื่นนะคะเพราะไพ่ขึ้นมาบอกเนี่ยอุปสรรคไม่ค่อยมีเลยมาเลยนะเนี่ยไพ่ขึ้นดีมากเลยนะคะไพ่เป็นไพ่ ไพ่ดาบนะคะไพ่ใบนี้ เป็น Princess of Wands เอ้ยไม่ใช่ Princess of Swords แล้วก็ The Devil แล้วก็ไพ่นะคะไพ่ถ้วยไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นไพ่ถ้วยคือความรักความสมหวังความรักความราบรื่นแล้วก็มีแสงเทียนมีแสงสว่างหญิงคนนี้โอบกอดแสงเทียนก็คือมันมีความรักความอบอุ่นความราบรื่นในความรักดีมากๆเลยนะคะ ความรักของคุณนะคะเรามาดูนะคะแล้วมันจะเป็นไปอย่างไรอีกคะ นั่นขึ้นมา พี่เมย์ว่าอันนี้ Queen of Swords เมื่อกี้ Princess of Swords นะคะพลังงานของคนธาตุลมนะคะเป็นพลังงานที่แรงมากๆเลยกับคนธาตุลมนะคะคนคนนี้ที่จะเข้ามามอบความรักให้คุณนะบอกเลยว่าเขาเป็นคนอย่างที่บอกนะคะ ดูแลสอดส่องคุณตลอดนะคะติดตามเกาะสถานการณ์ของคุณทุกวันทุกวี่ทุกวันส่องคุณอยู่นั่นแหละนะคะบอกบอกเลยว่าตอนนี้อาจจะเป็นคนที่ คุณรู้จักก็ได้ที่คอยสอดส่องดูคุณอยู่แล้วหาจังหวะที่จะเข้ามามอบความรักให้คุณก็อาจจะเป็นได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่เทวดานางฟ้าอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณนะคะกับความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้กับคนที่เขาจะเข้ามามอบความรักให้คุณนะคะเรามาดูกันสิคะว่า ไพ่เทวดานางฟ้าอยากให้คำแนะนำอะไรกับคนที่ดูคลิปอยู่นะคะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกไพ่ออกมา love คือมอบความรักความความโรแมนติกให้กันแล้วความรักของคุณนะคะจะบอกว่าไพ่ขึ้นมา love คือพลังความรักชัดเจนมากพลังของคุณคือพร้อมมากคุณรักตัวเองนะคะยิ่งคุณมอบความรักให้ตัวเองแล้วความรักนั้นจะยิ่งเข้ามาหาคุณได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณมีความรักให้กับตัวตนของคุณอารมณ์คุณยังมีความรักให้กับตัวเองรักตัวเองมากๆจะบอกเลยว่าความรักในตัวเองความรักที่วนเวียนอยู่รอบๆคุณมันจะดึงดูดความรักดีๆมาให้คุณแล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ love นะคะมอบความรักให้ผู้คนมอบความรักให้ตนเองมอบความรักให้สรรพสิ่งทั้งหลายและความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว มาดูอีกใบค่ะ อีกใบใบนี้บอกว่า don't give up นะคะ don't give up หมายความว่าอย่ายอมแพ้ค่ะ ไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ คุณบอกว่า โอ๊ย เป็นโสดไม่เจอคนที่มามอบความรักจริงๆให้สักทีเบื่อเหลือเกิน อยู่เป็นโสดนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่ายอมแพ้ มันจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นั่นเอง เตรียมพลังงานของคุณให้พร้อมนะคะ คนที่เขารักจริงนะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ค่ะ มาดูอีกใบหนึ่งค่ะ จากเทวดานางฟ้านะคะ เทวดานางฟ้าบอกว่าอะไรคะ intuition เชื่อในจิตวิญญาณ เชื่อในเซนส์ของคุณ เชื่อในสัญชาตญาณที่บอกคุณนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะ มันถูกวางถูกเซตไว้แล้วโดยจักรวาล ให้เชื่อในพลังภายในของคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ใครกันนะที่จะเข้ามามอบความรักความมั่นคงให้คุณนะคะ ค่ะ วันนี้พี่เมย์ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อน แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มีความสุขสมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อยากให้พี่เมย์ทำหัวข้อไหน เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ